วันนี้บรรดา ท่านผู้มีบุญมีคุณทั้งหลาย รวมหมด ตั้งแต่ท่านประธานท่านผู้ว่า มาจากทิศไหนแดนใด เพื่อมาบำเพ็ญกุศล ประจำปีนี้ปี 2568 คือทำบุญประทายข้าวเปลือก บุญประทายข้าวเปลือกปีนี้ตรงกับ วันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันพระพุทธเจ้า แสดงโอวาทพระปาติโมกข์ โอวาทนี้เป็นโอวาทยอดคำสอนที่ให้โอวาทพระอรหันต์ ถ้าจำไม่ผิด 1,250 องค์ จากนั้นแล้วเป็นวันปลงอายุสังขารด้วย จากนี้ไปอีก6 เดือนเราจะถาคต จะปรินิพพาน ซึ่งไม่มีใครในโลกอันนี้หรือโลกไหนๆซึ่งจะมีความสามารถรอบรู้กำหนดกาลเวลาอันปรินิพพาน ซึ่งพระพุทธเจ้ารู้แจ้งรู้จริงเห็นแจ้งเห็นจริงพูดออกมาคำไหน เป็นคำจริงล้วนๆล้วนๆโดยย่อวันนี้จะแสดงแผ่โอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นหัวใจพุทธศาสนา ให้บรรดาพี่น้องผู้มีบุญมีคุณ นำไปปฏิบัติ พระพุทธเจ้าท่านแสดงเพียงสั้นๆในหลักบาลีท่านว่าสัพพปาปัสสะกรณะ แปลว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง คำว่าทั้งปวงหมด ตั้งแต่เล็กน้อยไปส่วนถึงส่วนใหญ่สุด ทำแล้วไม่เป็นมงคลแก่ทั้งท่านทั้งเรามีแต่ความกระทบกระเทือนแต่เดือดร้อนบอบช้ำหัวใจ นี่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราว่าสัพพปาปัสสะกรณะ การไม่ทำบาปทั้งปวงให้พากันงดเว้นพยายามงดเว้น งดเว้นนับแต่ เป็นบุญเป็นคุณโน้นจิตโน้นใจทำให้ทั้งเราทั้งเราทั้งท่าน ได้รับแต่ความร่มเย็นสนสุข ข้อที่สองว่า กุศลสู้ปสัมปทา วันนี้ชัดเจน การบำเพ็ญบุญกุศลให้ถึงพร้อม บรรดาพี่น้องทั้งหลายผู้มีบุญมีคุณรวมกันบำเพ็ญกุศลวันนี้ตั้งอุทิศส่วนกุศลด้วย ข้อที่สามสจิตตปริโยทปนัง การส่งเสริมทางด้านจิตใจ ไม่ทำบาปเมื่อไม่ทำบาปก็คือการเป็นบุญ การบำเพ็ญบุญก็คือส่งเสริมจิตดวงนี้มีแต่บุญล้วนล้วนล้วนไม่มีโทษไม่มีพิษไม่มีภัยแก่ผู้หนึ่งผู้ใด อย่างสั้นๆเพียงว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นคุณทั้งท่านทั้งเราไม่ว่าอยู่ที่ไหนแดนไหน ไม่มีเรื่องบอบช้ำไม่มีเรื่องกระทบกระเทือน ดังที่พระพุทธเจ้าท่านที่ให้โอวาทก็ต้องกับตัวนี้สัพพปาปัสสะกรณะความซื่อสัตย์สุจริตนี้ก็ไม่มีการเบียดเบียนผู้หนึ่งผู้ใด ใครทำอยู่ที่ไหนที่ไหนอันนี้พระพุทธเจ้าให้พิจารณาด้วยจริงหรือไม่จริง นำไปคิดไปอ่านที่พระพุทธเจ้าแสดงทั้งหมดนี้ ถ้าเป็นคนจริงแล้วควรโอปนยิโกน้อมเข้ามา แก้จิตแก้ใจเจ้าของทุกวันทุกวันการบริหารหน้าที่การงานทุกอย่างในแผ่นดินไทยนี้ที่ไหนๆคำว่าความซื่อสัตย์สุจริตนี้จะสะอาดและเป็นมงคลทั้งท่านทั้งเรา ทั้งลูกทั้งหลานทั้งบ้านทั้งเมืองนับแต่การไหนๆมาจนถึงปัจจุบันการบำเพ็ญบุญจึงควรบำรุงรักษาจิตตรงนี้ก็ไม่ต้องเถียงกัน สร้างเพื่อความซื่อสัตย์สุจริตนี้ไปเพียงพอแล้ว วันนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายก่ายกองบรรดาท่านผู้มีบุญมีคุณทั้งหลายก็พอเข้าใจในการทำดีทำชั่วก็รู้กันชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วพากันนำไปแก้ไขจิตดวงนี้ซึ่งเป็นพิษเป็นภัยทั้งท่านทั้งเราให้ออกด้วยบุญกุศลคือเพียง สู่ซื่อสัตย์สุจริตเพียงอย่างเดียวก็นับจะเป็นที่สมหวังทั้งท่านทั้งเราโดยทั่วกัน การแสดงธรรมก็ให้เป็นคติ บรรดาพี่น้องทั้งหลายก็ไม่ต้องแสดงมาก ให้พยายามแก้ไขตัวเองทุกท่านทุกคนก็จะเป็นมงคลโดยทั่วหน้ากันจบเอวัง คู่กันเพราะความฉลาดกุศโลกุศลาแปลว่าฉลาดฉลาดในกุศลเนี่ยหมดสมบัติ ตามมาเลย ได้สมบัติทั้งปวงจะยอดท้องฟ้าสู้ได้ตนไม่ได้ตัวนี้เป็นมี ที่มาแห่งสมบัติทั้งปวงให้พระกรรมสร้างเอา เมื่อวานนี้ก็เลยพูด โอ้โห ไอ้ที่ชอบชมเชยแต่ป่า บอกให้ป่าให้ป่าสวิตเซอร์แลนด์ ไปสองหน บ้านเขาไม่มีปลูกป่าแต่ป่าเขาไม่เห็นป่ามันจะไผ่ต้นไม้ใหญ่สูงๆนี้มีอาจจะเพราะอะไรไม่รู้ อาจจะเพราะลมผมใกล้ทะเลสาบแล้วเป็นพื้นที่มันให้ มันก็จะปลูกต้นไม้คุมบ้านคุมบ้านคุมบ้านแต่ละหลังละหลัง เขามีอนามัยอย่างนี้อย่างดี เมืองไทยต้องทำถนนกว้าง ใหญ่ๆแล้วรถวิ่งพรืดต้นไม้มีสักต้น แต่ก็บอกอธิบดีกรมป่าไม้สมัยคุณลิขิต จันเองคุณลิขิต แปลงแผนใหม่ ปลูกต้นไม้ จากกลางถนนอะไรวางถนนทั้งซอกของข้าง ให้ต้นไม้อยู่กลางแล้วแต่จังหวะช่วงไหน แล้วก็ปลูกไม้ก็เลยบอกว่า ไม้ต้นไม้ใหญ่ก็จะไปปลูกสิมันล้มใส่ถนน ไม้ลำดวนทั้งเป็นยาทั้งเป็นสมุนไพรทั้งเป็นอะไรนั้นแล้วก็ใบไม้ร่วงมันก็พอดีสวยงามก็ เรียกเอาสิก็วางแผนเอา ต้นไม้ใหญ่มันใหญ่ขึ้นมาก็ทับถนนมันก็ยุ่งอ่ะ ปลูกเป็นช่วงไหนมันปลูกได้เราเห็นไปเห็น อยู่ทางชุมพรไปภาคใต้โอ้อย่างนี้ดีจริงๆเมื่อมาฮกคณีมันใหญ่มันโอ้ยมันล้มใส่ถนนนานไป ไม่ลำดวนอีกอ้าวทั้งเป็นยาสมุนไพรด้วยทั้งเป็นหมากด้วยใบไม่ร่วงด้วย ไม่อดเมืองไทย เขาบอกน่าจะไปวางแผนใหม่บอก จะไปเห็นทางภาคใต้แล้วก็บอกว่าผู้ไก่ที่ไม่ดีคุณที่คิดใช่ไหม ทำไมมาอยู่ด้วยที่พวกนี้แหละมาเกี่ยวข้องกรมทางหลวงเนี่ย สร้างมัน หมดเลย นั่น ก็จึงว่ารักป่า ถ้าป่ากิเลสจะไปรักนะมันยุ่งมันวุ่นวาย มืดมันวุ่นวายหมดป่ากิเลสคุณพุทธชาติไม่มีอะไรดีเอาไปคิดเลยขี้โกรธใครดี หน้าดำหน้าแดงคุณจะได้จะมากขึ้นก็แตกกัน ก่อไฟขึ้นเผาทั้งบ้านทั้งเมืองหมดพินาศหมด โอ้ผมพระพุทธเจ้าว่ากิเลสเป็นไฟเผาโลก นั่นรู้แจ้งรู้จริงแดงแทงทะลุแต่ท่านบอกว่า ก่อนจะคิดจะ ทำอะไรให้ใคร่ควรซะก่อนหรือก่อนจะเชื่อก็เอาไปคิดซะก่อนเอาพิจารณาดู อย่างพระมหาสารีบุตรตามเห็นพระ สมัยนั้นนะ อัสสสิจำได้ งามรัศมีผ่องแผ้ว พอเป็นพระมหาสารีบุตรยังไม่ได้ออกบวชเกิดเลื่อมใสก็เลยตาม ไป พอฉันเสร็จ ก็เข้าไป ท่าน ครูของท่านเป็นใคร โอ้พระพุทธเจ้าศาสดาเอกเขาเป็นครูของเรา ท่านสอนยังไงขอให้ท่านบอก ผมหน่อย นี่บารมีมันแก่แล้ว เต็มเปี่ยมแล้วมันก็ยกขึ้นมาเยธรรมาเหตุภควา มีเท่านี้นะพระพุทธเจ้าสอนนะธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เหตุดีผลก็ดี พอฟังเท่านั้นพระสารีบุตร มีปัญญาเร็ว ได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระโสดาบันเองจ้ะ ฟังเท่านั้น คนผู้นี้ทุกวันนี้พูดจนปากแฉกไม่มีเรื่อง นี่คำว่าอุพุตนิสัยมันอ่อน เราจึงบอกเอาแค่นี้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  สร้างความซื่อสัตย์มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่าเข้าใจว่าบ้านเมืองเจริญนะ ไม่ได้เจริญนะคนมันเสื่อม เสื่อมตรงไหนดูแต่ก่อนเราเกิดมา อายุนี่91 ปีนี้นะ เราอายุ14 15 ปีไม่รู้เรื่องเด็กทุกวันนี้12 13 ปีมีแฟน โอ้ยอยากจะว่านะเอาไปคิดหน่อย ตั้งแต่แม่มันก็จะเลี้ยงมันใหญ่โตถึงไหนมันจะมา มีแฟนมีลูกขึ้นมาโอ้ มนุษย์สัตว์ดิรัจฉานโนใจ โตเป็นมนุษย์สัตว์สัตว์มด สัตว์เดรัจฉาน ท่านนี้ว่าสัพพปาปัสสะกรณังนั่นโอ้จะว่า ย่อ คำสอนพระพุทธเจ้าลงมามีสามหลัก บรรดาสอนพระสาวกการทำบาปตั้งแต่เกิดเล็กน้อยจนใหญ่ให้งดเว้นไม่ดี กุศลสู้สัมปทานการถึงพร้อมด้วยการบำเพ็ญบุญ บุญก็ไม่ต้องเสียเงินความซื่อสัตย์สุจริตเป็นบุญมีแต่บุญมีแต่คุณอย่างเดียวไม่มีโทษ ซื่อสัตย์สุจริตคำว่าซื่อสัตย์เป็นน้ำสะอาดนี่ น้ำสะอาดไม่มีคิดเรื่องโทษไม่มี คุ้มครองป้องกันทั้งท่านทั้งเราหมดเลยเจริญรุ่งเรืองหมดตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็ก้าวขึ้นศีลห้าใจใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แต่กิเลสระวังหน่อยมันอยากได้เร็วๆรักษาไปไม่ถึง2 วันมันจะสอนมันไม่เห็นได้อะไรมันจะ ไปเชื่อมันอีกแสบ เก่งเก่ง จึงเรียก ผูกสัตว์โลกไว้นี่ แล้วว่าแต่ภาษาอีสานนะโอ้ย เชือกผูกข้อปอกผูกศอกปอกชุบตีนนะ สามอย่างนี้ผูกสัตว์ไว้บ่ให้ไปนิพพานเหมือนกัน คำว่าเชือกผูกข้อมันความหักลูกนะเมียเชือกผูกข้อ ความหักผัวหักเมีย สามีภรรยาเมียปอกผูกศอก หลวงปู่กระเทิมเด็กเพิ่มน้อยหนึ่งนางก็ซอคือกีตังนะ คักบอผูกศอกทั้งสองเจ้านางกอซอคือลิงกีตัง นี่ผัวหักก็พักผัวหักเมีย บ้านเนี่ยความหักวะถูเขาของเงินทองสารพัดคือปอกชุบตีน สามอย่างนี้ผูกสัตว์ไปบ่ให้ไปนิพพาน เอาไปคิดแน่มันแมนบอหลวงปู่ว่ายันจะลอยเปื่อยเส้นลอยเปื่อยเส้น นั่งก็ซอเผากันมาได้อย่างถึงจะนั่งก็ซอกันนั่งก็ซอให้ ซื่อสัตย์สุจริตต่อกันเป็นมงคลทั้งครอบทั้งครัวทั้งบ้านทั้งเมืองเป็นมัด ขันพระสัตว์ไปซื้อ บ่ มีทำความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้แหกแห้ง เพิ่งได้ทะเลาะกันเท่านั้นก็แห้งแล้งแล้ว ไอ้ทะเลาะกับกิเลสมันหลายผล นั่นท่านว่าให้ถอดออกให้ถอดออก จึงว่าสจิตตปริโยทปนา การส่งเสริมบำรุงรักษาจิตนี้มีแต่เลิศประเสริฐสุด นั่น ส่งเสริมก็คือซื่อสัตย์สุจริตนี้ตัวนี้จะไม่ต้องพูดเรื่องเงิน ตัวนี้มันออกจากจิตตัวนี้ ถ้าตัวนี้ดีมันออกมาดีหมด ถ้าตัวนี้ไม่ดีจาก นอกมันบังคับมัน ทั้งโลกก็ต้องบังคับ มันก็เป็นธรรมดาของทั้งโลก มันยังมีท่านมาจากในวังที่มาเรื่องวัดเราเนี่ย แล้วเรามันดังเกี่ยวกับเรื่องยาสมุนไพร มันดังโอ้ยมันเพิ่งรู้จักเรา ปลูกมาในปี 2518 นู่น เรารักษามาคงจะใหญ่จะโต แต่มันก็อยู่กับพื้นนี้เราก็มีเป็นธรรมชาตินี้อยู่แล้ว มาว่าแล้ว ก็เลยอธิบายให้ฟัง อธิบายพวกเราฟังไอ้ตอบ แต่อาจจะเป็นท่านผู้หญิง เพราะว่าท่านจะทำยังไง เป็นประโยชน์มหาศาลในการศึกษาเด็กจะได้รับความรู้ความฉลาด เราก็ตอบกลับ เราไม่ได้สอนเด็ก นี่เป็นเรื่องของทางโลก คิดเท่าไหร่ยิ่งถูก ก็ลุงพระไม่มีลูกไม่มีเมียทำไมจะเลี้ยงลูกมายุ่ง พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็สอนคนมีอุปนิสัย ไม่ได้สอนเด็กน้อยชักน้อย อันนี้วงภาคปฏิบัติอย่าเอาเรื่องอื่นมามั่ว พระพุทธเจ้าตรัสรู้อยู่ในป่าในเขาไม่ได้มาหาสอนเด็ก เมื่อรู้แล้วจึงมาสอนคนมีศรัทธามีอุปนิสัยพวกมิจฉาทิฏฐิไม่สอน ไม่สอนไม่ใช่ไม่อยากจะไปสอนใครมองแล้วเกิดประโยชน์สอน ปรีชาญาณชาญฉลาดรู้ อย่างพระมหาสารีบุตรเมื่อวานนี้ก็พูดตอนเช้า ออกจากนิโรธสมบัติมองใครน้อยจะพอได้รับเพราะว่า เข้านิโรธสมาบัตินี้อานิสงส์มากมายแรงมาก มองเห็นคนตุ๊กตาคนทุกข์ยากอยู่ไร่อยู่นา มอง พอดี ภรรยากำลังจะออก แอบเข้าไปพระสารีบุตรก็เลยบิณฑบาตมาดัก พอเห็นเป็นรัศมีนางเกิดปีติ เลี่ยมใส ไม่มีอะไรหรอกมีแอบข้าวแล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่ง ว่าอันนี้จะไปให้สามีกิน เห็นไหมความรักกัน ก็ใส่บาตร ใส่แล้วจิตปลื้มปิติไม่พอใจขอ ใส่พระมหาสารีบุตรอีก พระมหาสารีบุตรท่านมีญาณเพียงรู้ ดูก่อนน้องหญิงสามีเธอคอยอยู่บนเถียงนาโน้น ควรจะนำข้าวนี้ไป โอ้ท่านอย่าทำลายฉันเลยขอให้รับอีฉันอีกเถอะ พระสารีบุตรก็มองดูถ้ามันไม่ได้กินข้าวมันจะตีกันไหมนู่นญาณขึ้นรู้ไม่ใช่มันโง่โง่ โอ้สามีเป็นคนใจดีเราก็เลยคำขำพูดแล้วก็เลยคำขำ พอไปถึงแล้วสามีก็นอนคอยนั่งนอนคอยอยู่หรือนั่งคอยแหละ อย่าทำอะไรฉันนะอย่าว่าฉันนะ อ้าวอะไร มีอะไรถึงจะมาว่าอะไรจะโอ้ ฉันเห็นพระสารีบุตรนั่นน่ะฉันแอบแคบเข้ามาฉันเอาแบ่งไปให้คุณครึ่งหนึ่ง ว่าใส่ท่านครึ่งหนึ่งท่านว่า ดูก่อนน้องหญิงสามีเธอคอยอยู่เถียงนาโน่นเอาไปไม่ฉันปีติมากฉันก็เลย พอใจอยากใส่อีก ท่านก็เลยรับฉันไม่ใช่จริงนี่ฉันขอใส่ท่านอีกว่าเธอไม่ได้กินเธอจะ ตีฉันนะฉันก็เลยอย่าทำอะไรฉันนะโอ้ก็พูดอย่างนี้กันเนี่ยก็จะได้อนุโมทนาด้วยกันนะ วันนี้ไม่ได้กินอะไรเนาะนอน อำนาจพระ มหาสารีบุตรเข้านิโรธสมาบัติเดี๋ยวนี้อย่ามาเทียบกันนะ คงไม่มีพระองค์ไหนเข้านิโรธสมาบัติไม่มีหรอกอยู่นี่ ตื่นขึ้นมาขี้ไถในนาเป็นทองคำหมด นู่นอานิสงส์พระมหาสารีบุตรเข้านิโรธสมาบัติเนี่ยจิตผู้ให้กับศรัทธาเป็นคนจนด้วย นู่น อย่าไปคิดเดาเอาหรือสร้างบุญไปมากพอ อันนี้เราพูดถึงสมัยครั้งพุทธกาลพระมหาสารีบุตรออกจากนิโรธสมาบัติ คำว่านิโรธสมาบัตินิโรธสมาบัตินี่เราก็ได้ยินเพราะอยู่นักปราชญ์รุ่น ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นบางองค์ท่าน มีบางครั้งท่านเล่าให้ฟัง แต่หลวงปู่มั่นท่านห้ามไม่ให้เข้า หลวงปู่เจ้ามันตาที่ห้ามไม่ให้เข้า นี่คำว่าถ้าใช้เป็น ยกตัวอย่าง สมัยครั้งพุทธกาลพญานาคปิดทางเดินพระพุทธเจ้า เพราะว่าทิฏฐิสูง พระพุทธเจ้าแทนที่พระเจ้าไม่ทำหรอกเลยบอกให้โมคคัลลามีฤทธิ์มาก เพื่อไปทรมาน พุทธเจ้าข้าปึ๊บ พระโมคคัลลาเข้าฌานสมาบัติ อำนาจฌานแรงขึ้นเข้าปากพญานาคออก ใครมาเรา ลูกศิษย์ตถาคต พระโมคคัลลาแสดงฤทธิ์ตัวใหญ่กอดพญานาคนี่ เองไม่ได้ จนพญานาคยอม พระพุทธเจ้ากำหนดจิตบอกโมคคัลลาว่า ระวังนะพญานาคนี่มีอิทธิฤทธิ์มาก พระพุทธเจ้าข้าอิทธิบาทข้าพระองค์เต็มที่นะ พลังฤทธิ์นี่เต็มที่อย่าว่าแต่พญานาคเต็มแผ่นดินไม่ห่วงนู่น เสร็จอ่อนยอมรับเป็นถึง ป่า ไม่ได้ว่าป่า สภาสมาทานตนเป็นพุทธมามกะนะ นี่คืออีกพญามารเนี่ยอุปคุตพระพุทธเจ้ายังอยู่ก็ไม่ทรมานเพราะไม่ใช่คู่กันอุปคุตปรารถนามาทรมานพญามารนี่โอ้เอากัน อุปคุตแสดงอำนาจเข้าฌาน ปราบ พญามาร แฉก หนังหมาเน่าผูกคอไว้นานร้องไห้ ยอม นี่อำนาจแต่ ถ้าเอาไปใช้ในทางผิดเสียหายอย่างพระเทวทัต กิ้งก้อนหินหรือจะนั่น เนี่ยมัน ยกเว้น เป็นพระอรหันต์แล้วไม่โมคคัลลาอุปคุตอย่างนี้ท่านจะออกมาใช้ อย่าอวดเก่งเลยมัน ทำได้หมด จึงว่าอัศจรรย์ว่าอิทธิบะจึงว่าสลพินโยเนี่ย พระหลานในชลพินโยเนี่ยพวกมีฤทธิ์มีเดชทำเหาะเป็นบินบนทุกอย่าง ทำอะไรได้หมด นะ พากันจำไว้วันนี้ไม่ต้องพูดมากไป ฝึกจิตให้มันมีความซื่อสัตย์สุจริตซะฐานสมบัติอยู่นี่หมดถ้าตัวนี้ยังไม่ได้ก็อย่างนี้แหละทุกๆอย่างยากลำบากลำบนสารพัดถ้าฝึกตัวนี้ได้จะค่อยเจริญรุ่งเรืองขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้น แต่อดทนหน่อยนะเจ้ากิเลสมันจะบีบเราเห็นไม่ได้ไงอะไร มันอยากได้ตัดได้เร็วอยากได้เร็ว ก็สอนมันบ้างไอ้กูใหญ่มาก็ไม่วันเดียวไอ้ห่ามึงจะมายุ่งกู ก็ต้องเตะกูเตะหัวมึงนะคิดในใจมันคิดมันใจก็เตะมึงในใจกูจะเตะมึงนะมึงจะมายุ่งกู มึงเป็นพญามารไม่ใช่หรือกูบอกกูไม่เล่นกับมึงหรอกสอนมันก็เพียรไป สร้างไปเพียรไปแก่ขึ้นแก่ขึ้นพอถึงการนั้นคนก็เหมือนผลไม้ ถ้า มันยังไม่หามไม่รู้นะถ้าหามโอ้หามแล้ว จิตนี้เหมือนกันถึงการนั้นควรที่จะบรรลุธรรมจ้า จ้าเลยดึงไม่อยู่ เอาละวันนี้พูดแค่นี้พอยุติ ไม่ต้องมากไม่ต้องมาก